นี่นี่ไส้ไส้ไอ้น้ำมันฝรั่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้อันนี้มันจะเป็นเป็นพองพองๆ
มันเหมือนกับมันเหมือนกับฟองเต้าหู้อะไรสักอย่างเลย
แล้วเออแล้วก็บีบ
Taste, taste, one piece taste.
นะ
ลองไหม
Taste. Oh,
อันนี้อันนี้ให้นี่นี่
yeah.
อืม
เอาดิเช็ดเช็ด บิด
I दादा
บิดลูกพี่
โอเค
This is chaat.
ฮะ
Chaat.
จ้าเหรอ
Yeah, chaat.
โอ้ยดูเอา
Chaat, chaat.
เทสเทส
เช็ดเช็ดแต่มันก็มันเขาชอบกินอ่ะ ชอบกิน
อ่า
อร่อย แต่เราก็ชอบลองชิมอยู่มัน มันจะมีไอ้ไส้อะไร
ครับ
มีไส้
เห็นใส่ซองซื้อไปให้ไปชิมคนหนึ่งคงกินไม่เป็นที่ตักบาตรนี่แหละตักบาตรน้องซื้อเข้าไปเฮ้ยกินไม่เป็นว่ะ
เหรอ มันมีแกงมีอะไรเขามันมีนั่นน่ะมีมีมะขามเปียกมะขามเปียก เออ ใช่
Yeah, eating, eating.
<laughs> สิละอัจฉา
เล่นเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออ ง่ายๆ เออนั่นนั่นนั่น
โอ้โห
มันชอบมันชอบ
เราจะกินไงน้องหงายหลังอะ
เขา ชอบชอบ
เออเออ
แต่มันก็รสเขาก็กินแต่แป้งกินแต่ไอ้เนี่ยน่ะถั่ว
ครับอ๋อ
ก็อร่อยนะ
อืม
आए नहीं यहाँ पे देखते हुए
อืม
आए
อ๋อ
เอ้ยไอโดก็ได้โด โดโดให้
या या
โดโด
तो गाँव खिला दो
โดกินอะไรฮะอ่ะโด
อืมหมูถ้วยหนึ่ง
ไอ้ยมัน
เออ
โดโดโดเอ้ยดูข้างหน้าข้างหน้าโดโดโดเอามันได้กิน
ไม่กินอีก
กิน
เป็นอาหารของเขาแหละเนาะของของของทานเล่น
เออเป็น ใช่
กินเล่นๆของบ้านเขา
เล่น อร่อยเขาก็ว่างั้นนะ
ครับ
อร่อย มันจะมีอะไรเนี่ย มันมีมันฝรั่งมันพวก
ใช่ครับมันบดมันบดประมาณนี้แหละ
มันบด เออ แล้วก็มีมะขามเปียก แล้วก็มีหอมแดงมีพริกไส้มัน เออ
नहीं ओला ओला दे है ना तू ना पैसा लेके खा लेना खा लेना ना।
กินหน่อย เออ นี่ น้ำมัน กิน
อ๋ออันนี้ดิอันนี้อันนี้อันนี้
อร่อย